โอ้ยส่ง่อยสบายดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแต่งหนสาวแล้วหรือสาวเซียนยาเซนเกาเซนเดิมวันนี้ฮอสิพาทุกคนไปเห็นย่างกันนอเ <c oughs> ห็นได้วกินคือเกาจ้าวันนี้เราก็เขาก็มีสีดมูสีดมูฟ้าฮอสิไปแกงกับย่างเพราะว่าช่วงนี้เขาต้องกินแต่แกงกับแกงอย่างเดียวเพราะว่าเฮาเห็นเออว่าเป็นฮันนา <c oughs> โรแมนดอกบางเถอาบางเมื่อเขาก็อยากกินแกงบางเมื่อเขาก็อยากกินอ้อ ลามไปอ้อย่างจากชั้นจังซีเราทพวไปังซีแต่มื้อนี้น้องอยากกินแกงกระดูกหมูใสอันนี้นี่จ้ะแกงกระดูกหมูใส่อ้อย่างเขาเอินอย่างมะพร้พาวมะพร้าวออนบ่เมนหรือโบเมนวะเอา,าชิมาแกงกับซีนหมูกันว่ามันเแซ่บหรือบูแซ่บน่าจะซ่บอยู่เพราะว่ามื้อนั้นอันน้องไปกินอยู่เืินเอื้อแค่นะ รู้สึกว่าตีดใจกนเลยเมืนน่อานเมื่อวานไปตลาดเลยเห็นแล้วก็เลยซื้อมาแล้วก็มื้อนี้เราซีแกงใส่อันดุกหมูเมื่อั้นเขาเจ้าแกงใส่อันอัน,อนกระดูกดุกดุกเป็ดวัน <c oughs> นี้เขาก็สิแก่ใส่ดุกหมูกนเขาสิไปแก่เขาก็ต้องปอกเป็นชิ้นเป็นชิ้นก่อนไม่ซสิแข็งบ่อนทุกคน่ว่าเขากินแบบเขา เขาเากินแบบบ่ต้องแก้มกระแซ็บเด้ต้องกัดมั้อืมหวานอะ่ะหวานมากเขาต้องตัดเป็นตอนแล้วก็ต้องตัดเป็นส่อนเป็นตน่นตัดบางตัดบบางละเอาบางๆดีกว่าเนาะทุกคนเนาะ น่ะสิคือข้าแกงมาอไม่นลละอะแต่ว่าอันนี้มันสีหวานเอา้านี่ขอยบุกเข่ารู้มันมันเ่าวะมันเ่าน้ำคุณข่อยกระเ่าวแล้วมันก็เเ่าน้ำคนนี่แหละ บางคนเขามากินแบบเอาบ่ต้องแกงเดเขามากินลิ้นนะ,ะน่ะี่ผู้ใดมักเดยอดมะพร้าวอ่อนมันยอดหรือมันอย่างแมนบอกเออนี่อย่างวะอืมนี่เกเนี่ยทุกคนเอออันนี้ใครยังใครเนี่ยในใ่นั่นคือออกมาขายเกตเนี่ยรื้ว่าเป็นน้ำขอยเลือก หลายมือเราบ่าได้ลงคลิปเนาะทุกคนเนะอะช่วงนี้อะสิเห็นหนาลงแดดบลลงแดดแบบบ่มีเวลาว่างในช่วงนี้นะสจริงคอยากลงทุกมือทุกมือทัอท้นแหละไ่ว่าเ้องก็มีเวียกเขาของเราเนาะถากับบ้านช่วงนี้นะสิลงให้ทุกมือทุกมือให้ทุกคนเบิ่งเลยสิพาทุกคนไปเที่ยวอันอยู่แคมอันยูยููอยู่แถวเองเกาะ แถวนอกนกเขียนนอกๆคนที่เขาปูไซ่ไฟฟ้านะทุกคนถ้าเบิงหรือเดว,วัหลาสิพาร์ไปเบิงมันเป็นอะไรเรื่อก่อน,อนหวานเอ็งไลยกับว่าถ่าเจ็งกินหมดเลย <laughs> เฮียรอบอืมคือไหมคะขันล้างนี่หวานนะ พอเราบาอกกินผู้เดียวไม่าทายก่งหาก็ได้กินผู้เดียวเอาเหี้ยอีกอุ้ยเสียดายค่ะเนี่ยเขาขิ้เหม่อันอืมคำนี้พอแล้วทุกคนป่ะมันนี้เขาก็ไปแก่งอันนี้เหลืออะไรเราก็จะกินเลนอืมก็อร่อยนี่มันหวานอืมอล่อยมี้วามแสงนุ่มอ่อน อยน,นี่ใส่อีกบ่อหน้าเขาเจ้าสิเอามาดนละข้างข้างคืนละบนน่สองสามซีคืนละบ่ะทมันอ่อนแะ่ไหมมันบดสนแล้วทุกคน้องกินมาวันนี้ เอาคือเราหนมะเช้าวออนเลยอ,อันนั้นไปทุกคนวันนี้เราไปแกงกันเลยเนี่ไปเอาก้อนไปหน่อยเราจะขอเของมาสิแกงอทุกคนแต่ว่าเขาหอยยังบวดสุกเลยมากันด้นั่งทาว่าเขามีเตาเดียวไม่มีสองเตา เป็นคนมีเต่าเดียวเขาก็นั่งถ่าแล้วนะทุกคนบันนีเมื่อสีได้หย่าสุด้าอย่างกระสุกมหนีเมื่อน้มกระสุกเก่าอันนี้เขาตั้งหม้อไว้เขาก็เอาชิ้นใส่เลยว่าพ่นของกะชีวัวบ่งพนของกะสีบวกว่วแต่ว่าน้องกัวเพอให้มันหอมต้องพนกะสีเอาน้ำใส่แล้วก็เอาลูกหมูลงเลยแล้วสำหรับนอกนะ ต้องคั่วก่อนเพื่อให้มันหอมขอน่นาคัว่วให้น้ำอันน้ำของอันนี้อย่างก็ดูกนีูให้มันแห้งก่อนแล้วมันจะค่อยหอม ท่าอากหอมก็ต้องใส่หอมแดงแต่มันบูเมนเนวหลังจากที่เขาคั่วแล้วเขาก็เอาน้ำใส่น้ำใส่แล้วก็หันั่ง่าให้มันฟดฟูดแล้วเขาก็เอายอดมะพระ้าวออนใส่แล้วก็ซุกกันเป็นการซุกเรียบร้อยหันเน่บอไปก่อนพากไปก่อนเด้อ มันพนแล้วทุกคนแบบนี้ฮอกก็สเเอาอันนี้ใส่กรไปเลยแล้วก็ใส่ลงฟไปเลยขันใส่อันน้ำอย่าหน้งมันคือสีแซบเลยนาะทุกคนเนาะอยากลองมึอนี้ให้ใส่น้ำอยาหน้ำมมนเป็นยังไดดเ้ามันดำอะ่ะอ้แล้วกันมันดำแล้ว อ่ะมันน้อยตันนี้เขาก็ทานั่งทาย่างเดียวเอาทุกคนเบื้องตอนนี้คนบน้หนบอชีวิตแต่ละวันของคอยลงลงลืมลืม คนตอนนี้มันก็จะสุกแล้วมาใส่หมักเลนนำสองอีสองหมาก <c oughs> เพื่อให้มันสุ่มในหนึ่งขนาดมันกระชิสแอบอยู่กระได้อยู่เนาะมาเด้อทุกคนมากินขวน้ำเดี่ยวนางนใช้ซ้ำเนือแล้วบันทุกคนสุกแล้วบันมาจะมากินขวน้ำเดี่ยวอาหารจานเดี่ยวกับข้าวเหนียวหนึ่งมหม่ ข้าวเหนียวห่อนห้อนกับแก่งมะพร้าวอ,อ่อนห่อนหอนมาเดิออืจิ้มก่อนออมเอนนา,ายังจสาใช้มัเรนน้ำก็จ๋าซื้อซื้อผ่นิดหนึ ส้มหวานส้มหวานนิงนีหน่าเพราะว่าอันนี้แกงอัน,นยอดมะพร้าวนี่มันหวานอืมแซ่บมากไอ้วางกูซิซซเค็มนั่นึง <laughs> มันเป็เนเค็มอะไรเ่าเพราะเส้นหมูมันอคืนเ้อซื้อมาแล้วแบบ มันบ่มีตูเ้เย็นใจท่ันก็เลยเอาเกลือใส่ให้ละลายมันเซากัะล้างแล้วแต่แบบมันลางม่เบิดดแ่นเนาะมันกันเขาไม่เนื้อทันแหล<ป>้วแบบแบบมาทา,า,านอ่ะจากบ้านสอสน้ำมันแห้งแสบคน

แล้วทุกคนสำหรับคลิปนี้ลาก็ขอจบไปสำหนีบก่นอ,เอน,กนเดิมอันนี้ก็คือเพื่อว่าทานอยู่ไหนจะทุกคนทุกคนลอกไปเห็ดเบิงเพราะว่าแจ้งมกต้นกระแซบยอนมะพร้าวอ่อนกระแซบบุ้งวัวรอบหนาหล่ะสิเอาแกงอีอย่างมาให้ทุกคนเบิ้งอีกก <c oughs> ็คือที่ลาบ,บอกอะไรเนาะเรื่องนี้มาก,กินแต่แกงมันเป็นยังไงเหอะการเท่ากินแกงสมคติเทากินข้าวอีอย่างอ้ออีอย่างฮะมันพูดจนกินแต่น้ำก็เลยแบบหาหา,หากินแกงดีกว่า จ้ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ล่ะก็ขอจบไว้สำนีกนบาย